การตำแหน่งพิทักษ์ป่า ไม่ยอมมาอยู่แล้ว ผมไม่ได้เป็นครูเพราะว่าผมก็คือผมมีแผนว่าผมจะลาออกอยู่แล้ว ยังไงก็ลาออก ก็เลยอยู่ ก็จะมี TOR มี เป็นจ้างเหมา
ฮะ
แล้วก็มีเป็นพนักงานราชการ
ฮะ
แล้วก็ลูกจ้างประจำแล้วก็ข้าราชการ
ฮะ
ข้าราชการก็จะมีหัวหน้ากับผู้ช่วยสองก็จะมีแค่สองคนนั่นแหละ
ฮะ
ที่เหลือก็จะลงมาก็จะเป็นพนักงานราชการ
อืม
พนักงานราชการก็มีตำแหน่ง แยกกันไป
อืม
บริหารงานทั่วไป พิทักษ์ป่า
ฮะ
บริการ
ฮะ
นักวิชาการอย่างเงี้ยก็ว่ากันไปเป็นพนักงานราชการหมด
อืม
ส่วนลูกจ้างประจำนี่ก็จะหมดไปเรื่อยๆ ก็คือพิทักษ์ป่ารุ่นเก่าอันนั้นเป็นลูกจ้างประจำ
อืม ฮะ อืม จะเป็นแบบ
ถ้าเปรียบตามโรงเรียนก็จะเป็นนักการภารโรงลูกจ้างประจำ มีขนาดนี้ พยายามที่จะทำ ลูกจ้าง ออก เรียนของต่าง หลายๆโรงเรียนที่ว่าภารโรงใหญ่กว่าผออีก ภารโรงเปิดรายได้ที่สูงกว่าลูกจ้างประจำอีก เหมือนทีมขั้นเหมือนกันแหละ ภารโรง แถวนี้ต้นใหญ่ๆข้างทางนี้ไม้ประดู่นะต้นข้างหน้านี่ประดู่นะครับ
อืม ไม้ประดู่ แต่ละต้นใหญ่ๆทั้งนั้น เวลาเดินเราก็เดินเน้นอย่างนี้เลยนะ
ครับจะเดินป่าในดงไปนี่แหละครับ
อืม อืม มันรู้จริง
แต่ถ้าเป็นป่าอย่างนี้มันเดินสบาย มันไม่รก
อืม อ่ะนี่ยังไม่ลบครับ
ไม่รกครับ <coughs> โอ้ยมันมีรกประเภทรกรกตึ๊บเลย
อืม
ข้างหน้านี่มองไม่เห็นเลย
อืม
มีแต่ต้นไม้
ครับ
มันก็แต่ถ้าข้างในตัวข้างในทุ่งใหญ่มันจะมีด่านสัตว์เนี่ยเราก็อาศัยด่านสัตว์ไป
อืม
มันก็ไปเป็นรูรูรูมันเราก็อาศัยรูมันนั่นแหละ
ครับ อ๋อ
ถ้ากระทิงไปได้เราก็ไปได้แล้ว
อืม มันจะเป็นทาง
ครับก็เป็นด่านของเขา เราก็ไปเรียกเอาเขามีแยกซ้ายแยกขวามีพื้นที่มาหากินอะไรก็
อืม
เราอยากไปทางไหนเราก็เรียกให้ถูกๆมันก็ไปได้เรื่อยๆ
อืม
แต่ถ้าข้างนอกนี่มันก็จะไม่ค่อยมี สัตว์อะไรเท่าไหร่ถนนรถมันวิ่ง ก็มีเก้งมีอะไร
อืม อืม
กลางคืนก็อาจจะมีพวกไอ้ชะมดที่เห็นมาเดินบ้าง
อืม
ผมเคยเจอขับรถมาเนี่ยแถวนี้แหละเจอเสือลายเมฆอยู่
อืม